กราบสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพบกับเจ้า R15 นะครับ วันนี้ก็ จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมจะ ทำเดิม เปลี่ยนสภาพให้เป็นเหมือนเดิมเพื่อจะต่อภาษีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโดยรอบ ขาด นี่ขาด วันนี้ไม่มีสายไฟ ต้องแก้ใหม่ดูฮะ ปกติจะอยู่ข้างบนนะแต่อันนี้เดี๋ยวผมคิดดูว่า จะทำเป็นสายไหนฮะ ให้ดูโดยรอบกันเบรกหายนะน้ำมันเบรกไม่มี กึกกึก เรียบร้อย อันนี้ก็ขาดไป อีกชิ้นหนึ่งแต่ไฟเลี้ยว <laughs> กลับด้าน โอเคอะไรมันมีท่อก็คือใส่ไปก่อน ต่อภาษีก่อนอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ต่อได้ไหม การต่อภาษีเพื่อจะเอาเล่มแล้วก็ลงเล่มชื่อผมนะฮะ ส่วน ถามว่าติดไหมติดแต่ว่าถ้ากดไฟสูงค้างมันไม่ขึ้นให้ เดี๋ยวไว้ตอนสตาร์ทแล้วกัน ทุกอย่างใช้ได้ แต่ต้องไปแก้ใหม่เมื่อวานผมแก้จุดนี้ไปแล้ว เหมือนว่าเวลาสับเกียร์มันแข็งอะเพราะว่าอันนี้มันเยื้อมอย่างเงี้ยไอตัวที่มันติดมามันยาวกว่า ผมเลยแก้ให้มันเป็น standard ไปเลย อันเนี้ยอย่างน่าจะได้เปลี่ยนอะไรเป็นของเดิมมั้งของเดิมมันมีอยู่ อันนี้ยังอยู่ <laughs> แล้วประเด็นคือน็อตแต่ละจุดไม่ใช่ของมันไม่ใช่ของเดิมมัน แต่ไม่ได้ซีเรียสเพราะผมมีโครงการอยู่ ก็คือต่อผ่านก็คือจบอะ ต่อผ่านก็คือจบ เดี๋ยวนะเราจะได้หาใส่ให้มันครบแล้วก็ใส่ กระจกหน้ามั้ง แต่ว่าแฮนด์อะแฮนด์มันเสียรูปแล้ว ดูนะฮะ แฮนด์มันเสียรูปแล้ว ดูฝั่งนี้ <laughs> ฝั่งนี้เลสซิ่งเลย กดลงนะ แต่เบรกหน้าเบรกได้เบรกได้แต่เบรกหน้า ฮะ ทุกอย่างใช้ได้ปกติ แต่ว่าชอบนะสี เนี่ยตัวเนี้ยยังดีๆอยู่เลย อันนี้น่าจะเบิกมาไหมเบิกมาใหม่หรือยังไงไม่รู้ ได้มือสองมานี่แหละผมจำไม่ได้ <coughs> ที่จริงก็ว่าจะทำหลายอย่างอยู่รถคันนี้ ยังต้องรอดู ก็ว่าจะเก็บสภาพเป็นสภาพเดิมๆไปก่อน ต่อภาษีกัน เอาเล่มให้ได้ก่อนเอาป้ายทะเบียนให้ได้ แล้วค่อยมาไล่ ทุกชิ้น ให้มันใช้ได้แบบ standard อันนี้มันไม่ครบอ่ะผมจำไม่ได้ว่าซื้อหรือเปล่าน่าจะมีมั้ง ไม่รู้สีอะไร โอเคฮะ เดี๋ยวทำการ เปลี่ยนให้มันเป็น standard ผมซื้ออะไรไปแล้วอย่ามีจะมีบางส่วนบางที่มันไม่มี ไม่รู้ว่าจุดไหนเนี่ยผมไปรื้อดูก่อน อันดับแรกคือแฮนด์ต้องเปลี่ยน แฮนด์ไม่ไหว แต่ไม่รู้ว่าเอาไป ต่อภาษีเขาจะให้ผ่านหรือเปล่า <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวไปทำกัน ไป